โอเคห้าสี่สาม
ไม่หลุด
ห้า
พี่เวียร์อ้าว
ห้าสี่
ปิดเพลงให้หน่อย
อ่ะห้าสี่สามสองอ่ะเป็นไงวันนี้เป็นการ
โอเคครับ
พี่เวียร์สวัสดีค่ะ
เปิดตัว Weircation อย่างเป็นทางการ
ใช่ครับ จริงๆก็จริงๆแล้วเปิดตัวไปจริงๆผลิตเสร็จตั้งแต่เมื่อ2ปีช่วงโควิดรอบแรกพอดี
อ่า
แล้วก็วางแผนที่จะเปิดตัวกันหลายรอบมาก ทั้งแบบที่ขอนแก่นเลยที่ต่างจังหวัดหลายๆที่อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้แบบ
อ่า
คิวที่ลงตัวแหละแต่ว่าวันนี้คือเป็นคิวที่ดีคือครบรอบ สหพัฒน์นะครับ 26 ปีแล้วก็
อ่า
BSC ก็เลยแบบ และถือโอกาสเนี้ยคือแบบว่าเปิดตัวซะเลย
เปิดตัวเลย
ก็คือครบรอบ
อืม
26 ปี แล้วก็จริงๆแล้ว น่าจะครบรอบเกือบ2 ปี แต่จริงๆแล้วระยะเวลาในการที่แบบเราเริ่มต้นโปรเจกต์นะครับ ก็ต้องมีแบบ3 ปี
อ่า
กว่าจะแบบได้แบบกลิ่นที่แบบพี่เวียร์แบบว่าถูกใจจริงๆอะไรเงี้ย
เอออะไรคนอยากรู้ว่ากลิ่นเวียเป็นยังไงคะ
เอาจริงๆแล้วกลิ่นมันเป็นไลฟ์สไตล์ของเวียร์เลย ก็คือที่คุยกันตอนแรกอ่ะก็คืออยากจะทำเป็นกลิ่นที่
อืม
ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเราอยากให้แบบ มันได้หมดมันครอบคลุมอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากมีความเป็น พี่เวียร์เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ทำน้ำหอมเนาะ ถ้าไม่สไตล์แบบว่าผู้หญิง แล้วพอใช่ไหมฮะมันก็จะมีความหอมดอกไม้อย่างเงี้ยพอเป็นพี่เวียร์เอ๊ะ
อ่า
เขาก็ถามว่าพี่เวียร์ชอบอะไร
อืม
ผมบอกผมชอบธรรมชาติผมชอบทะเล ผมเป็นคนจริงจังนะอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบทำงานก็ทำงานจริงๆพักผ่อนก็พักผ่อนจริงๆอยากมีความแบบว่าถ้าฉีดแล้วเนี่ยมันต้องแบบว่ารู้สึก fresh
มัน relax เงี้ยเหรอ
ใช่มันต้องแบบ refreshing relax แล้วก็แบบว่าฉีดแล้วแบบ
อ่า
เหมือนฉีดวันธรรมดาก็ได้ฉีดเวลาไปงาน
อืม
อีเวนต์หรือไปงานทุกโอกาสเลยก็เลยแบบว่า
เออ
เปลี่ยนกันหลายรอบมากนะกว่าจะได้กลิ่นของ Weircation มาอะไรเงี้ยสุดท้ายก็แบบว่าได้กลิ่นนี้มา
อ่า รู้สึกไงบ้างไม่ได้หอมของตัวเองน้ำหอมของเราเอง
เออมันก็รู้สึกตอนแรกรู้สึกแบบว่าเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยที่แบบว่า
กินเบียร์
เออกลิ่นเวียน้ำหอมกลิ่นเวีย ก็เพื่อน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 ก็แซวเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ซื้อไปใช้บอกเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนมีเวียอยู่ข้างๆบอกเอ้ยอันนั้นดูแบบว่าขนลุกนิดนึง
<laughs> เออ
แต่ก็เราก็ต้องการอย่างนั้นแหละคือเราต้องการให้คนที่แบบ
เออ ก็เรื่องอะไรนะ
ชอบกลิ่นนี้รู้สึกว่าฉีดแล้วเนี่ย
ได้
มีไลฟ์สไตล์เรา
ตัวอย่างตัวอย่างออกมาใช่ไหม
มีเราอยู่เหมือนเป็นของขวัญให้แบบ
อ่า
คนที่เรารักที่อยากจะให้แบบ
เออ
กลิ่นที่เราชอบไลฟ์สไตล์ที่เราชอบอะไรเงี้ยก็แบบ
อ่า
ชื่อเหมือน Walk เลยใช่ไหมใช่ครับจริงๆเริ่มต้นพร้อมๆกันเลยครับ เรารู้สึกว่าคำนี้มันเป็นการพักผ่อน
มา
vacation ในการพักผ่อนพอเป็น
อ่า
vacation ก็คือแบบ มันคือความพักผ่อนคือความผ่อนคลาย
อ่า มา
สบาย refreshing อะไร
ยอดขายยอดขาย
มางานนี้มีส่วนลดไหมคะ
ยอดขายถล่มทลายยังไงไหมคะ
แล้วแต่เลยนะเต็มที่เลยนะจริงๆแล้วอ่ะจริงๆมากระซิบได้เลยครับอยากได้เท่าไหร่
เออ
แพงไหมคะพี่เวียแพงไหมคะ
แพงไหมเออ
ไม่แพงมีหลายขนาดนะครับผมจริงๆอยู่จับต้องได้มีราคาตั้งแต่แบบ
อ๋อ ค่ะ
หลักสิบหลักร้อยหลักพัน
อืมอ่ะฝากเชิญ
ครับผมก็ มีขายหลายที่
เอออ่ะฝากเชิญชวนใครสนใจลอง
อืม
ก็ใครที่สนใจใครที่ชอบน้ำหอมดีกว่าแล้วใครที่ชอบกลิ่น Weircation แบบเนี้ย
ติดตาม นี่เรื่องเราหนังชื่อเรื่องอะไรนะหนังเรื่องอะไรนะ
ครับกลิ่นที่แบบ refreshing กลิ่นที่แบบรู้สึกว่าแบบ มันได้ความเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์ที่พี่เวียคิดค้นขึ้นมาเอง
ค่ะ
อา
ก็เก็บไว้เป็น
เฮียเลยได้
ที่ระลึกเก็บไว้เป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักอะไรเงี้ยก็ฝาก
ค่ะ
เออ
สำหรับน้ำหอม BSC ที่เวียทำ BSC Pure Vacation ด้วยครับ
อ่ะ
ค่ะ
ถามถึงหนังไหมคะเจอจีนละ
ค่ะพี่เวียคะอีกความภาคภูมิใจก็คือหนัง
หนัง
เข้าฉาย
ใช่ครับ
ตัวอย่างมาละ
แล้ว Dirty Life อะไรอย่างงี้
ก็จริงๆมันเริ่มมาตั้งนานแล้วเนาะที่ทุกคนแบบว่ารู้ว่าแบบเรายกทีมนักแสดง
อืม ไปถ่ายทำ
อืม
ไปถ่ายทำหนังมีในเมืองไทยด้วยแล้วก็มีต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ระยะเวลาในการถ่ายทำก็หลายเดือน
อืม
เราก็ตั้งตารอแล้วก็มันก็
ออกแล้ว
ตอนนี้เนี่ยคือมันเปลี่ยนช่องทางในการรับชมก็คือจะเป็น
รับชม
เออ
ที่ Amazon Prime
อะฮะ
ก็คือเป็นสตรีมมิ่งอันนึง
อา
อ่า
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็คือเราก็สามารถ ก็คือซื้อนั่นแหละ
ค่ะ
ซื้อแอปพลิเคชันนี้มาแล้วก็สามารถเข้าไปดู
เออ
อา
หนังเรื่องนี้ได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เห็นตัวอย่างแล้ว
แต่ความทุ่มเทค่ะพี่เวียร์เพราะว่าผู้กำกับคุณรอนเองก็คือชมพี่เวียร์ในเรื่องแบบความดำ
ครับ
เออเขาชมเราเยอะ
น้ำหรืออะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับจริงๆเขาชมนักแสดงทุกคนแหละครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็คือเขาบอกว่า เขาเกินคาด
นักแสดงไทย
กับการทำงานกับสิ่งที่เราให้เขาทั้งบนบกและใต้น้ำ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไปด้วยแบบเต็มร้อยอยู่แล้วเพราะว่าเราถือว่า
อ่า
ทุกคนที่เป็นนักแสดงไทยหรือแม้แต่ทีมงานที่เดินทางไป ทำโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์นี้คือเราก็เป็นตัวแทน
ค่ะ
ของคนไทยทุกคนของเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ที่มันเกิดขึ้นแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ได้รับความช่วยเหลือจากทั่วโลก
เออ
อืม
จนแบบภารกิจมันก็สำเร็จเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ มัน
พี่เวียร์เองก็คือดำน้ำอยู่แล้วแล้วแบบจริงๆต้องไปเรียนอะไรเพิ่มอีกไหมคะเพื่องานนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆแล้วเรียนดำน้ำไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็คือการถ่ายทำก็ safe อยู่แล้วแต่เราก็ต้องมีใบที่แบบโอเคเราได้รับการ
ค่ะ
เรียนมีใบ cert ใช่ไหมฮะก็โอเคอะไรเงี้ยแล้วก็
อะฮะ
อืม
ทุกคนน่าจะได้รู้แล้วว่าผมเล่นเป็นใครถูกไหมฮะ
อืม
อ่า
อา
นั่นแหละก็ผมว่าก็อยากให้ทุกคนแบบ ให้กำลังใจตอนนี้คือผมก็อยากผมคาดหวังมากว่า อาจจะอยากให้มีงานใหญ่
อืม
เป็น
หรืองาน premiere
ค่ะ
หรืองานอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น เพื่อแบบให้คนไทยทุกคนแบบว่าเนาะ
ได้รับชมเหรอ
ได้มาแบบ
อา
ได้มารวมตัวกันแล้วก็มาดูหนังเรื่องนี้ด้วยกันแต่ตอนนี้
อา
อืม
ผมก็ไม่แน่ใจว่า ความเป็นไปได้จะเป็นยังไงเพราะ
อา
ในเมื่อหนังถูกซื้อไปอยู่ใน
สตรีมมิง
สตรีมมิ่งที่ต้อง
จิมมี่
อืม
เข้าไปดูใช่ไหมครับก็น่าเสียดายถ้ามันไม่มีแบบ
อ่า
อาใช่จริงๆ
ฉายโรงใหญ่เนาะ
จริงๆพี่เวียร์เองได้ดูหรือยังคะ
ได้อยู่เต็มๆยัง
ได้ดูทั้งเรื่องยัง
เห็นพร้อม เห็นพร้อมๆกันครับ
อ๋
อา
ก็คือผมเห็นปุ๊บเสร็จพอเขาลงที่ต่างประเทศ
อ
อา
เราก็ลงตอน4 ทุ่มแต่ผมหลับไปแล้วแหละผมไปลงตอนเช้า
อา อา
ก็ตื่นเต้นครับพยายามแคปชั่นให้ทันเพราะว่าเห็นหน้าเราอยู่แวบ
อา
เออ
นิดเดียวเออ
เดียว
เออ
แต่จริงๆแค่นี้ก็รู้สึกว่า มันตื่นเต้นนะ
อืม
เรารู้สึกว่าจริงเหรอที่แบบ
อา
เราได้ไปอยู่ใน production ที่แบบนักแสดง
ยักษ์ใหญ่เออ
อืม
ทีมงานผู้กำกับคนเขียนบทคือระดับออสการ์
ฝากหนังนะครับ
อยู่ซึ่งแบบ
อีกนิดหนึ่งเรื่องต่อไปรอเลยไหม
จริงๆนิดๆหน่อยๆ
นะ
เรื่องต่อไปรอเลยไหม
มันก็ ถือว่าเป็นเกียรติแล้วเนาะ
เออ
เรื่องต่อไปรอเลยไหมคะ
ใช่
แล้วต่อไปคาดหวังต่อเลยไหมคะ
เรื่องต่อไป
จริงๆแล้วหมายถึงหนังต่างประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
จริงๆได้หมดนะครับคือด้วย
อืม
ด้วยปกติเวลาที่เราจะต้องไปรับหนังต่างประเทศหรือแม้แต่หนังในสตรีมมิ่งหรือว่าเจ้าของโปรเจกต์เป็นต่างชาติ
อืม
ต่างชาติ
อะไรเงี้ย มันต้องเข้าไป cast หรือว่าเราต้องโดนเรียกไป
อืม
cast อะไรเงี้ยหรือ
อืม
อ่า
ต้องเข้าไป cast เองอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ถ้ามีหนังดีๆเข้ามาก็อยากจะไปเพราะว่า
อา
มันก็ถือเป็นการเปิด
เปิดโลก
โลกของ
ค่ะ
เปิดโลก
เราแล้วก็ถือว่าเราเป็นรุ่นพี่ก็อาจจะแบบไปดูว่าเขาทำอะไรกัน
ไปฝากอะไร
อะฮะ
ก็อาจจะมาเล่าให้น้องๆฟังว่ามันมีงานแบบนี้อยู่นะเรา
อืม
อา
สามารถแบบว่าไปลอง cast แล้วก็ไปลองหาประสบการณ์ในแบบ
อา
รูปแบบที่มันเป็น production ที่มันใหญ่
เออ
แต่ณตอน
ขึ้น
อ่า
นี้มีติดต่อเข้ามายังคะพี่เวียร์ project หน้า
จริงๆของต่างประเทศยังไม่มีครับแต่ก็จะเป็นแบบหนังที่เป็นของไทยเรา
<coughs> ค่ะ ค่ะ
จากในไทย
ก่อนดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วหนังไทยก็ดีมากซึ่ง
อืม
อ่า
อืม
จริงๆตอนนี้ ที่ทุกคนทราบก็มีอยู่เรื่องนึงเนาะที่เขาบอกไปแล้วก็คือเรื่อง
อ่า
Home for Rent
ค่ะ
อ่า
อา
ของ GDH ใช่ไหมครับ
GDH กับน้องมิว
ค่ะกับน้องมิว
ค่ะ
ก็กำลังถ่ายอยู่นะครับ
อืม
ค่ะอ่ะฝากแล้วกันให้ติดตามเรื่องนี้
ค่ะ
ก็ฝากสำหรับ 13 Life นะครับหนังใหญ่มากสำหรับคนไทยทุกคนที่จะออกในช่องทางก็คือ
เอาไปก่อน
Amazon Prime
อืม
อ่า
นะครับแล้วก็หนังที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่ของ GDH ก็คือเรื่อง Home for Rent รายละเอียดต่างๆก็ยังบอกอะไรไม่ได้มากก็คิดว่า
อ่า
ทุกคนคงรู้อยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวรอแบบติดตามชมให้กำลังใจรอ
เดี๋ยวจะได้ชม
เออ
เปิดตัวอย่างเดียวถ่ายใกล้เสร็จแล้วครับ
ค่ะ
เออ
อืม
อ่ะเธอขอถามเรื่อง <laughs> ขอถามถึงเรื่องยังมีข่าวลือออกมา
ครับได้ครับ
ว่าเรากำลังจะสละโสดแต่งงานอ่ะจะแต่งงาน
ก็จริงๆแล้ว ด้วยวัยนะครับมันก็จริงๆแล้วก็พร้อมแล้ว
อืม
แล้วจริงๆแล้วผมรู้สึกว่า จริงๆอ่ะผมไม่ได้ปิดพี่ๆนะแต่ว่าผมแบบวางแผนไว้ มานานแล้วแล้วก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ถ้าแบบช่วงเวลาที่มันแบบเหมาะเจาะเหมาะสมอะไรเงี้ยเพราะผมก็ได้คุยกับ
ค่ะ
ทางว่าที่เจ้าสาวของผมไปแล้วว่าเ
ค่ะ
อืม
ราน่าจะต้องแบบมีครอบครัวหรือว่า ด้วยวัยด้วยความพร้อมด้วยจังหวะที่มันรู้สึกว่ามันใช่
ค่ะ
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 เราก็คุยกันแต่ว่า ก็ดูคิวดูอะไรกันไปกันมาอย่างเงี้ยด้วยความที่เราก็แบบ รับหนังไว้
ค่ะ
อ่า
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจะแต่งงาน
อืม
ขอเป็นช่วงเวลาที่แบบทุกอย่างเสร็จแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยเนี่ยเป็นช่วงกลางเดือนหน้า
ค่ะตื่น
อ๋อไม่ใช่
อืม
เต้นไหมจะ
เดือนนี้ตามที่แบบมีข่าวออก
อ๋อเดือนนี้แล้วนี่
กรก
เดือนนี้
เดือนนี้
ฎา
แล้ว
อันนี้กรกฎา
กลางเดือนนี้
ใช่ใช่
ลืมวันลืมคืน
17 กรกฎาจริงไหมคะ
ตกลง ตกลงเป็น17 กรกฎาคม
17 กรกฎาจริงไหมคะพี่เวีย
17 กรกฎาคมครับ
ตื่นเต้นไหมคะจะเป็นเจ้าบ่าว
ขอบคุณครับ
เออตื่นเต้นไหมจะเป็นเจ้าบ่าว
คือ มันเป็นครั้งแรกครับผม
เออแต่
มันก็
มือสั่นเหรอมือสั่น
ตอนนี้ตื่นเต้นกว่านะพี่เวีย
เออ
ไม่หรอกมันปลื้มปริ่ม
เราเนี่ย อา
มันไม่เป็นไรได้อยู่ครับได้อยู่
อา
มันรู้สึกว่า มันใช่แล้วแหละมันถึงเวลาที่เราจะแบบมีครอบครัวจริงจัง
อืม
ในคนที่อยู่ข้างๆเราแล้วรู้สึกว่าเขาใช่สำหรับเรา
อืม
เออ
อย่างเงี้ยแล้วก็ วางแผนไว้นาน
อืม
คือเราคุยกันตลอดแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่า มันก็ต้องแบบดูนะว่าแบบว่า
อ่า
จริงๆเลิกแหละเลิก
เป็นฤกษ์เป็นฤกษ์ค่ะ
คือนิดนึงเนาะเราคนไทย
ค่ะ
ค่ะ
tradition เราก็ต้องแบบว่าดูฤกษ์ดูยามที่
อ่า
ค่ะ
เหมาะสมอะไรเงี้ยแล้ว
ค่ะ
พอเราแบบมากางดูเนี่ยวันนี้คือคนแต่งงานเยอะมาก
เยอะจริง
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็เป็นวันที่ดีที่สุดของปีนี้
ค่ะ ค่ะ
อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอาละก็วันนี้ก็พยายามแบบว่า
อา
เออ
ทำทุกอย่างให้พร้อมที่สุดไม่เคยจัดเตรียมงานเองเลยนะ
อา
อา
ก็ต้องมานั่ง
อันนี้ลงไปจัดแจงเองอะไรเหรอคะ
ต้องทำนู่นทำนี่เองใจเราทุกอย่างแหละแต่ว่า
อืม
จริงๆมันก็ไม่มีแต่ว่าหรอกก็คือด้วยความที่หลายๆอย่างพอเราคุยกันเข้าใจ มีอะไรก็ สามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง
อ่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออ ทำไมเราไม่เคยมีแบบว่า หรืออาจจะเราอาจจะลืมแบบว่า feel นี้ไปนานแล้วแต่ว่าพอเรามี feel นี้ มันเป็นแบบนี้ในวัยที่เราแบบ
เออ
เริ่มแบบนิ่งขึ้นอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่า เขาน่ารักน่ารักทุกอย่าง
พี่เวีย
เออ
อา
ร์ดูเป็นคนคลั่งรักอยู่นะคะคลั่งรักไหมคะ
อ่ะเออหลายคนแต่เออดูข้างรักแม่เราว่า
เออ อา
ก็ไม่หรอกครับจริงๆก็ไม่
อา
ก็แหมมีความรักมันก็ต้อง
ค่ะ
นิดนึง
นิดนึงแต่ว่า
อา
เรารู้สึกว่า เออ ไม่รู้สิพอ
คุณแม่
ทุกอย่างมันลงตัวแล้วเนี่ย
คุณแม่ก่อน
เราก็
อืม
อะไรอะไรมันก็จะไปของมันเองเนาะ
เออ
อา
บางทีเราก็ไม่ได้คาดคิดอ่ะเราก็
จริง
อา
รู้สึกว่าแบบ
เออ
ดีจังเลยแบบว่ามันเหมือนอะไรที่มันง่ายแต่ว่า ดูยิ่งใหญ่สำหรับเรา
อามันกลายเป็นว่าหลาย
จริงจริงวิก
มากขึ้น
คนอยากรู้จักคุณวิกกี้ว่าเขาเป็นใครพี่เวียร์ว่าแบบเขาน่ารัก
ใช่
จริงพอจะบอกได้ไหมคะพี่เวียร์
อย่างที่หลายคนเออเขา
ก็นั่นแหละฮะเขาก็เป็นคนที่
ค่ะ
perfect คนหนึ่ง
ค่ะ
เออ
นะครับผม
จริงเขาโอเคไม่โดนเปิดวาร์ปเยอะ
เขา อย่างหน้าที่การงานบางคนก็บอกเขาเป็นผู้บริหารคนหนึ่งค่ะ
ผมว่าเขา ก็คงไม่ได้ชินเนาะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ในวงการนี้อะไรเงี้ยแต่ผมก็จะพยายามอธิบายเขาว่า
ค่ะ อืม
อันนี้
อาจจะต้องเจอเรื่องแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบว่าถ้ามีอะไรก็ถามได้ว่าเอ๊ะเหตุการณ์นี้มันคืออะไรทำไมคนต้อง
อาค่ะ ตั้งรับ ค่ะ ค่ะ อา
ๆอ่า
แบบว่า มาขอแอบเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยผมก็จะบอกว่า
อา <chuckles>
ไม่มีอะไรใครที่เป็นเพื่อนได้ก็เป็นได้ใครที่เราไม่รู้จักก็เราก็ไม่ต้องรับ
อา อ
ตอนนี้เริ่มชินหรือยัง
ก็ได้
า
เขาก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆครับผมก็จะพยายามแบบบอกเขาว่า
อืมเออ
อ่า
วงการเราต่างกัน
ค่ะ
อ่า
เราก็เป็นห่วงเขานิดนึงก็คือโอเค เราอยู่ในที่สว่างก็อาจจะมีคนอยากรู้เรื่องของเราเป็นเรื่องปกติ
อืม อาค่ะ
อ่า
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเงี้ยแต่เราก็แค่ทำตัวปกติเราก็ดูแลกันไป
อืม อืม
เออ
ก็คงไม่มีใครมาทำร้ายเราหรอก
อาเออ
คุณแม่อะค่ะพี่เวียร์แม่ก็แบบดู happy มากอะไร
เอ๊ะ ไอ้คุณแม่บินมาเพื่อ
จริงๆคุณแม่ก็บินมาก็บอกเขานานแล้วแล้วก็เขาบอกว่าถึงเวลาที่แบบโควิดมันเริ่มซา
อา
มาถึงก็ไม่ต้องไปกักตัวอะไรก็มาหาลูกได้เลยเขาก็เลย
อ่า
ค่ะ
บินมาแล้วก็กลับมางานนี้ด้วยครับ
เออ
คุณแม่มีคอมเมนต์ยังไงไหมคะเออ
เออเออ
<laughs> รู้สึกไง
ใครๆก็ต้องเห่อะ
เออ
ว่ามันก็ต้องแบบว่าเป็นครอบครัวไงต้อง
เออ
เออ
ช่วยๆว่าที่ลูกสะใภ้
เออ เออ
เข้ากันดีไหมคะ
เออ
แต่จริงๆแล้วแต่เรียกอะไรก็ได้
เออ โอเค เออ
ครับ จัดที่กรุงเทพครับเพราะว่า
อ๋อ
เออ
ส่วนใหญ่แล้ว
เอาอะไรเรื่องอะไร
ญาติๆก็
แพลนชีวิตนะ
มีทั้งกรุงเทพและขอนแก่น
เออ
ถ้าเป็นที่ขอนแก่นก็จะค่อยแบบว่าหลังงานเพราะส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ
แพลนชีวิตหน่อยเออ
เขาก็จะแบบ ไปกราบไปไหว้เขาทีหลังอะไรเงี้ยครับ
เออ
แผนชีวิตหลังแต่งยังไงบ้างอะคะ
แทนชีวิตงานต้อง drop ลงไหมคะพี่
ยังไม่ได้ plan เลยเดี๋ยวก็มาถามทีหลังก็ได้
อ๋อ
อ่ะจริงอยากมีลูกไหมเธอก็อยากเห็นเธออยากมีลูก
ลูกชายลูกสาว
อายุขนาดนี้เนาะก็ต้องอยากมีอยู่แล้ว30เท่าไหร่นะ30เท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
<laughs> ลืมเหรอลืมเหรอ
อ่า
อยากได้พี่เพียอยากได้ลูกชายลูกสาวค่ะ
เออ
เฮ้ยไม่ได้หมดครับได้หมด
อ่า
ผมว่า มันก็ต้องเนาะ
มันพร้อมทุกอย่างกันเนาะ
อายุมันก็ต้อง
ตอนนี้พร้อมเป็นสามีพร้อมเป็นคุณพ่อ
พร้อมเป็นทุกอย่าง
อ๋อ
เออ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ค่ะ
ไปเตรียมตัวขึ้นเวที
โอเค ขอบคุณนะคะพี่เวียขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.